ตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชาติชิดสสต้อยแปดริ้วครับ
ครับวันนี้ชกพิกา
ร้อยสิบสามครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
เกินอยู่จุดสองครับ
ก็ตอนนี้ผ่านยัง
ผ่านแล้ว
น้ำหนักนี้เราคุมกิโล
ประมาณสักสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
สสต้อยแปดริ้วครับ
ผู้บังคับซ้อมตอนนี้มีใครอยู่บ้าง
มีชัยครับ แล้วก็มีน้องๆในค่ายครับ
ครับ เก็บตัวมารวมๆกี่วันเนี่ย
เดือนครับประมาณเดือนกว่า
อืม วันนี้ต้องเจอกับ
เจอกับจำชื่อไม่ได้ครับ
อืม เจอกับใคร
เจอ
อ่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะวันนี้ชกพิกัดร้อย
ครับ ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามนะ เจอกับอนันตชัย
ข้าวน่าจะใช่ครับ
เออ แล้วเคยเจอมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินดักเตะดักเตะครับ
อืมก็
เพราะเขาสูงครับ
นะ ก็ต้องเอาลูกหนักขู่ไป
ครับ
แล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ก็แพ้ให้เหนือธรณีครับ
เออ อ่ะ วันนี้ก็มาแก้ตัวใหม่
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เข้ายี่ห้าปีนี้ครับ
คนจังหวัด
คนโคราชครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็ได้หมดครับมันแก้ต้องแก้มันเวทีครับ
ครบเครื่องนะ อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ร้อยสองร้อยครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ
ทำตัวกันหน่อย
ครับสวัสดีครับผมอนันตชัยสิงห์โหดยิมครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบสามครับ
เมื่อกี้สอบครั้งแรกเกินไปเท่าไหร่
เกินไปจุดสี่ครับ
ก็ไปลดมาชุดเดียวเลยน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ได้ครับ อ่าประมาณสามโลกว่าสี่โลครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่
อ่าสจิตประเสริฐอุบลครับ
นะก็คู่บังซ้อมมีใครบ้างตอนอยู่ตอนนี้
ก็มีพี่เสือเพชรครับ พี่เสือเพชรพี่เพชรอนันต์ครับ
ครับผมแล้วซ้อมรวมๆกันทั้งหมดกี่วันเนี่ย
โอ้เป็นเดือนเลยนะครับ
เป็นเดือนเลย เพราะว่า
สามอาทิตย์สี่อาทิตย์เลยครับ
ก่อนหายไปก็ตั้งแต่ปีใหม่เลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ชกที่ไหนมั่งไหมเนี่ย ปีนี้
อ่ายังครับว่าบาดเจ็บครับ
ยัง เออก็พักร่างกายไป
ใช่ครับ
ก็กลับมาก่อนสงกรานต์พอดี โอ้โหแสดงว่าซ้อมมาเต็มที่เลย
ใช่ครับ ครับผม
แล้วนี้เจอกับใครครับ
เจอกับชาติพิชิตสจ
ต่อต่อต้อยนะเคยเจอเขาไหม
ต้อยครับใช่ครับ ยังครับยังไม่เคยชกครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว
ครับก็ศึกษามาครับ
ไปไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็จังหวะฝีมือครับครบเครื่องครับ
อืมครบเครื่องนะ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินทำตามสไตล์แหละครับไปเรื่อยๆ
เออเริ่มเปิดฉากเดินยกไหนดี
ก็ตามเกมแล้วครับ
เออ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่ก็น่าเป็นสามสี่แหละ
ครับค่อยว่ากันอีกทีครับ ครับ
นะเอ่อคิดว่าวันนี้เรามาเดินบทบี้เลยดี หรือว่าเล่นเล่นฝีมือยาวๆดี
ก็ดูบนเวทีก่อนครับแก้สถานการณ์ไปครับ
ครับ อ่า
หมดไม่ได้เดี๋ยวหมด
เออ
ครับ
แล้วล่าสุดเราแพ้ใครมานะ
ค่อย
แพ้ขุนศึกเพชรยินดีครับ
แพ้ขุนศึกไม่ดีๆโอ้ก็ใหญ่กว่านี้เลย
ใช่ใช่ครับ
เออ แสดงว่าวันนี้ร้อยยี่ร้อยยี่สามนี่ใหญ่ไปไหม
ก็พอดีครับ
กำลังดีนะชกกลางวันด้วยไม่ชกกลางวันนานหรือยัง
กำลัง ใช่ครับ ก็สักพักแล้วครับ
เออ ก็ถึงปีไหม
พักใหญ่ๆประมาณนะฮะ
เออ นะเพราะล่าสุดที่ชกกลางวันคือที่
น่าจะรังสิตฮะ
น่าจะรังสิตนะอ้อมน้อยไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าโอเค อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับปีนี้
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ไปปล่อยกี่กิโลแล้ว
ปล่อยประมาณห้าสิบห้ากว่าห้าสิบหก
พื้นเพเราเป็นมวย
ๆไม่มีเครื่อง
ก็ไม่เข่าแล้วครับ
อ่าสัตว์ซ้ายหรือขวา
ไม่ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยนี่มาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบไฟต์แล้วครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวอุบลนะครับ แล้วก็อ่า FC แฟนคลับทั่วประเทศนะครับอนันตชัยสิงห์โหดยิมครับ
อืม
วันนี้มาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับ